เขาไม่มีเลยนะเขามีแต่แบงค์พันขอยืมก่อนนะ20 บาท
ก็นี่บูธของกิจกรรมที่ทาง Panther Creek มีให้นะครับ ก็อุดหนุนกันหน่อย 5 ลูกกระสุน 5 ลูกนี่จริงๆ20 บาท ตอนนี้เขาให้แถมไปอีก 1 ลูกนะครับ เป็น 6 ลูกแล้ว ต้องยิงให้ได้ทุกกระป๋องครับ ล้มหมดถึงจะได้รางวัลน้องตุ๊กตากลับไปบ้าน
โอ้ย
ไอ้6 นัดครับ6 ล้ม 5ครับผม
6 ล้ม 5 ด้วย แฟร์ขึ้นครับ นี่ 1 มาแล้ว
ว้าย
มาละถือว่าเป็นของแถม
อุ้ยโดนหรือเปล่าคะ
นี่อะไร ไม่ครับ อันนี้เขาถือว่าซ้อมฮะ
สอง
หลบ
อ้าวหูยแรงดีเหมือนกันนะ
ปืนแรง
เลยอ่ะมันไปก่อน
แรงดีเหมือนกันนะ
หลบวิธีกระสุน
พี่ปุ้มล้ม นี่เกือบฮะใกล้ใกล้ใกล้เคียง
ลุงจุกมายิงก่อนลุงจุกมาโชว์
อ่าฮะ
แล้วถ้าเรายืนใกล้ๆได้ไหม
หน่อยแล้ว โอ้ย
ก็ได้แล้วแต่ไงก็ดี
ไม่เป็นไร
ได้ครับเดียว
ได้
ใช่ไหม
ก็ได้ครับ
มาดูกันว่า
เห็นไหมไม่ว่า
ได้หมดนะขอให้ลง
ลุงจุกมือปืนเป้าสะอาด
6 เม็ดล้ม5
ไปไหนล่ะเพื่อน
โอ้ยหลังคาล้มเลย
ไม่ได้ครับ
ไม่ง่ายเนาะ
ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
หมูด้วย
อะไรของเธอ5แล้วเหรอ
ยังเลยนี่ไงที่มันกระเด็นออกมาเนี่ยถือว่าเป็นของแถม
กระเด้งมาให้ถือว่าได้ไหมครับ
ได้ครับ
กระเด้งมาแกให้แกให้
เดี๋ยวเอาด้วยนะ
มันแรงดีเหมือนกันเนาะเอายิง
มา
พร้อมๆกันเลย
เหนื่อยแล้ว
จะยิงใช่ไหม
อ่ะ
จะยิงใช่ไหมเฮ้ยยิงด้วยเด้เฮ้ย
น้องหลบก่อนอันตราย
โอ้
โอ้
ย
ย
โหมันแรงนะ
อุ้ยแม่
ระวังตาเลยฮะ
ยังไม่ต้องเลยปะ
หมูบ้างหมูบ้าง
เวลาเราเล็งมือปืนครับตรงนี้จะเพิ่ม
เออใช่เผลอไป
จับนี่ก่อนเราเล็งก่อนนี่ครับเราจับไว้
1 2 3 4 เหลืออีก2ลูก
ถ้าเรามั่นใจเราเอามือมาใส่นี่
ดูดิดู
นะเหลืออีก2 ลูก
ครับเราก็จะนิ่ง
แล้วมันจะเข้าหน้าเราไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่หรอกไม่หรอก
เหลือ2ลูก
เข้าตายเลย เอาปองไหนปองไหนปองไหนโอ้หมดหมด ขอบคุณค่ะเอา
ย่อยกระป๋องหนึ่งยังดีครับ
มุ่งมั่นมาก
โอ้โหสองกระป๋องเลยอ่ะ
ว้า
อ้าวนี่ออกมาเรื่อยเลยเนี่ย ก็ฟรีบ่อยเลยอย่างเงี้ย
กี่อันไม่เห็น
ให้ออกให้ออก
เนี่ยหลายหล่นหลายอันแล้วเนี่ย
อีกอัน
ให้อะไรหรอ มีลูกกระตูนดีกว่า
นี่เราจ่ายกันไปหมดยังฮะ
ยังค่ะ
โอ้โหพี่ปุ้มแม่นเหมือนกันนะยิงทีเดียวได้กระป๋องสองกระป๋องเลยอ่ะ
อู้ย หมดหรือยังฮะ
ไม่ใช่ ของเรา20นะ
เอาหมูด้วยนะ
น้องหมูให้เขาขึ้นให้น้องหมูอ่ะขึ้นไม่ได้
พี่อ้อย
อย่างน้อยก็ได้ลงมั่งนะ
อ้าวยังไม่ขึ้นป่ะ
แขวนอยู่ตรงนี้ก็ป๊อปถือค่ะ
โอ้โห
ไม่ได้สักลูกนึง
ไม่ได้ใช่ไหม
น้องป๊อปมา
ครับผม หมูเอาให้ลง นี่หนึ่งแล้วเย้ เย้
รวมกันเป็นสองกระป๋องแล้ว
เย้ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
รวมกันได้ป่ะ
หนึ่งแล้ว
เมื่อกี้2กระป๋องก็เป็น 3
ให้พี่อ้อยก่อน
ไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้บวกกันไม่ได้เป็นคนๆไป
ไม่แม่น
พี่อ้อย6 นัดไม่โดนเลย หมูอีกกระป๋องหนึ่งสองได้สองแล้วสองได้สองแล้ว
แม่นแม่นแม่น
เอาเชียร์เอาน้องตุ๊กตากลับบ้าน
กลัวไว้หน่อยนะกลัวหน่อยนะ
นะครับ
เออ
เขามือแม่นนะกลับบ้าน
นิ่งนะครับ
เอาสองได้สองแล้ว
เอ๊
โอ้ยไม่เป็นไรยังได้ยังได้เอายังได้
เกือบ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 
3ได้2ก็ตรงนั้นทุกเม็ดต้องโดนหมดเลย
ต้องโดนหมดเลย
ทุกเม็ดต้องโดนหมดเลยอาจจะเย็นๆไม่เป็นไรตามสบายๆ
เย้
ให้ครับ
ให้
ให้แกให้แล้วโหใจดีจังเลย
ถือว่าโดนถือว่าโดน ถือว่าแม่น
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 ถือว่าแม่น เอาละ S ลง
เปี้ยง
โอ้โหพลาดแล้ว
โอ้โห
เหลือลูกนึงค่ะ
ไม่ได้แล้วอะก็แค่สี่
แกบอกว่าให้ไง
ลูกนี้ถูกผมก็ใส่ลูกนี้
อ่า
ลูกนี้ถูกแถมให้อีกลูกหนึ่ง
อ่า
มาเชียร์จะให้ได้ไงแกจะให้จะได้เอาน้องตุ๊กตากลับบ้านเอา
เพราะว่า
ใจเย็นสบายสบาย อันนี้ยิงเล่นๆแล้วอ่ะได้แล้วได้แล้ว
อันนี้
ให้เรา
ให้แล้วให้แล้วเก่งมากเก่งมาก ชักเสียวแล้วอย่างเงี้ย
เอากระป๋อง
แม่นเงี้ยชักเสียวแล้ว
เรากลัวเขา
ชักเสียวเหรอ
โหแม่นี่
วางเถอะ ไปเช็คดูแล้วว่ามีปืนอยู่ที่บ้านเปล่า
เมื่อกี้มือปืนแทบแย่ โอ้ถ้าได้อีกกระป๋องหนึ่งเนี่ยให้หอมทีหนึ่งเอา
โอ้โหไม่อยากได้
นี่ มือสั่นเลย มือสั่นเลย
อึ๊บยิง โอ้
โอ้ไม่น่าเลย
โหอ้าวได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวเลือกได้เลยเอาเคโลหรือเอาอะไรดี
เอาตัวเลย
ขอกระป๋องลิปตัน
เอาหมูเอาอะไรเอาตัวไหน
ไอ้เริ่มอีกเหรอ
เอาตัวอะไรดีเอาน้อง
เคโลก็น่ารักน้อง
เบาๆหยิบไม่ได้
น้องสีครีมก็น่ารัก
ทำไมกลัวเขาถ่วง
เอ้ยน้องเบอร์หนึ่งน้องเบอร์หนึ่งไหม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว เออคือว่า
ไม่นั่นพวกงานวัด
อันนี้เป็นน้องอะไรคะน้อง
นี่เขาสงบเขาไม่นั่นหรอก
หมีอ่ะน้องหมี
หมี น้องหมีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
น้องหมีอ๋อ
อาจารย์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว รับเดี๋ยวถ่ายรับมอบหน่อยแต่ได้